Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Hola ฮอยคอเลสวันเด 17 day January day 2025 เดฮอยเลสุเมียอิทูเลเชอร์ทาดาอิทูเอ็นอาร์ทีวีดาเดอิทูไลน์เอ็นเจซาเลอิทูเดฮอยเอลูกาอันเดอิทูอาทีวีดาเดอิทูพอไลเอส คอนทินีโดอิทูไลฟีชาไลยูทูบไลยูทูบเบอร์ เดี๋ยวพวกกันมามีพรีเซนเตอร์ได้เหรอ สวัสดีครับ โฮล่าไปน้องเบทีละพันสกุลอภพเดครับ38 38 38อันดอนแทงโกทามาตัว ยูทูบเบอร์ทีละพันสกุลคาเด เอลเด11เอลเด12อิทูเด เดเอลเดเจนเอล เดทูสตวตีฟอิทูเซเซโคบอลอิทูอันฟอลา คอนทาจอิทูฮับ คอนบทีวอิทูเดเล คลบเดอิทูเดคลอิทูเบลเด พระครูวิบูลสิริธรรมเด95อันดอนทู75อันดอนเอสเอฟอิทูเดเอล เลวลีจัน14เอสเอฟ เดวัตถุแตกครับดิโซอิทูเด บางกอกซับดิโซอิทูเดนครชัยศรีอิทูดิโซนครปฐม อันเอลแคบอทีเลอิทูนคร นครชัยศรีพรหมฤาษีอิทูเดนครปฐม De Larissa Atimida into Dela and Dehoy Lalisha Ya Ibra and Frisha Klaba Shella Ursa into fashion combo S N for the information into the la la the Lusa Atimida into so as the combo as the final into this for a 14 video clip there the Gasade and L L Apollo N S A into Blato Sister. They and the for the follow and the run the subscribe YouTube ที่แล้วมันสกุลคาเดนิ้วโกเดนบริษัทอัคคอนทีนีโนอิทุกาเซเลคอนทาเลริซานโปเกมอนโซดีแล้วมันสกุลโฮล่ะสวัสดีครับ
ขึ้นละพี่ ควันขึ้นละพี่ เดี๋ยวโยมเอาไปใส่เองโยม นิมนต์วางบนพานได้เลยนะ เดี๋ยวพ่อเปิดพ่อไปนู่น ครับขอบใจมากเจ้าพนักงาน พิธีที่ได้รับที่กรมที่ได้รับพระราชทานของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โยมปิดบันไดตรงนั้นเลยนะโยมปิดบันไดเลยเราไม่ให้พระขึ้นแล้ว เพราะว่าควันขึ้นแล้ว เอาไม่ไหวแล้วไม่ได้เอาน้ำฉีด
เชิญ พระคุณเจ้า และสามเณรเรียบร้อยนะครับ ก็ขอเชิญเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ ญาติโยมนะครับคณะศิษยานุศิษย์เข้าแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเบียดเสียดกันนะครับ แถวตอนเรียงหนึ่งเท่านั้นนะครับ เก็บอัฐิหรือว่าที่เราการเรียกว่าการทำบุญสามหาบ ก็มีการถวายพระทหารเช้า ในเวลา 7 นาฬิกานะครับ กราบอาราธนาคณะสงฆ์3วัด ในการ ฉันภัตตาหารเช้าในเวลา 7 นาฬิกานะครับ สำหรับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาร่วมในพิธี เก็บอัฐิ หรือว่าที่ภาษาพระก็คือการทำบุญสามหาบ นะก็ขอเรียนเชิญนะครับในเวลา 7 นาฬิกา รถเก๋งมิตซูสีดำนะครับกไก่ยอยักษ์7062นครปฐม ท่านช่วยไปขยับรถด้วยนะครับท่านจอดขวางทางจราจรอยู่นะครับรถออกไม่ได้ นะครูเข้า โรงเรียนไม่ได้ นะ มิตซูสีดำนะครับ กไก่ยอยักษ์7060นครปฐมท่านช่วยไปขยับรถด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่อยๆเนาะใจเย็นๆเนาะ เขาบอกใจเย็นๆเนาะ ว่าใจเย็นๆเออใจเย็นๆจะทำบุญก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆไอ้ที่เร็วก็ช้านิดนึง ไอ้ที่ช้าก็เร็วหน่อย ให้หลวงพ่อ อำเภอ ท่านพูดธรรมะธรรมโมเก่งนะ หลวงพ่อเจ้าน้ำอำเภอพูดธรรมะธรรมโมเนาะ ผมไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะ พอจะ
แล้วก็ฟังหลวงพ่อแป๊ะพูดไปพอสมควร ชื่นใจญาติโยมมาชื่นใจพระมหาเถระมามากมาย ญาติโยมตอนนี้ก็ประมาณสัก500เป็นอย่างน้อยนะนี่นะดูแล้วยังไม่ได้ขึ้นจำนวนมาก อธิษฐานให้ดีโยมนะจะวางดอกไม้จันทร์ ระหว่างทางเดินไปอธิษฐานบุญที่เราสร้างมา มีทานศีลภาวนา ขอบุญนี้ถึงหลวงพ่อเพี้ยนด้วยเถิด เสกให้ดีนะ ขอบุญที่ข้าพเจ้าทำมานี้ถึงหลวงพ่อเพี้ยนด้วยเถิดถึงหลวงปู่ด้วยเถิด นะทุกคนอย่าวางเฉยๆนะ เสกไปด้วย อธิษฐานไปด้วยวางไปด้วย ด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินหลวงปู่ ด้วยกายวาจาใจในภพใดชาติใดก็ดี ครั้งหนึ่งครั้งใดก็ดี ขอหลวงปู่โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่หลวงปู่ได้ล่วงเกินเรามา ข้าพเจ้าหรือเราทั้งหลายขออโหสิกรรมให้หลวงปู่นี้ตลอดกาลนานเทอญ ขอบุญกุศลที่เราทำมาจงส่งเสริมให้หลวงปู่จงได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ เอากลับไปเล่าให้ลูกหลานฟังเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะแม่มาเผาศพหลวงปู่ วางดอกไม้จันทร์หลวงปู่ ลูกถามคำว่าแม่เกษียณคาถาว่าอะไรบ้าง ไม่ได้ว่าอะไรเลยน่าเสียดาย เด็ก ไปด้วย บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมาขอหลวงปู่จงอนุโมทนา ได้ในบุญที่ข้าพ ทำสองแถวซ้ายขวา
ตามธรรมเนียมหนังตะลุงของ
ขวาขบวน
ระยองในสาย4 กับ 6 ครึ่ง
อนุโมทนาสาธุเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ดูหนังตะลุงนะ
นะครับฉากแรก
อันนี้ผิดพลาดก็
อัน
บรรเลงเพลงให้เราฟัง
ดับแรกก็จะเป็นการ
เจ้าหน้าที่ประจำเมรุแขนก็ทำการตามกำลังกุศลหลวงปู่ของเรา
ออกพระฤาษีนะครับซึ่งเขาถือว่าพระฤาษีนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของหนังตะลุง
ลูกนี้เรียกอาปีพาด ลูกนี้เก็บเข้าองค์การ
และศิลปะทุกแขนง
ใครเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นมิตรเป็นศิษย์ทั้งหลายมาอนุโมทนาด้วยกัน
เพื่อเป็นการบอกกล่าว และอัญเชิญเทวดาอารักษ์
ขออนุโมทนาแด่ทุกท่านทุกคน
ให้มาร่วมกัน รับชมหนังตะลุง ขอเชิญครับ สันทุสกเค กาเมจโรเปคิริสิครตเตจันตลิเขวิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรวนะคาเนเคหะวะทุมีเคเต ภุมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขะคันธพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาธุเมสุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอะยัมพัทันตาธรรมสวนกาโลอะยัมพัทันตาธรรมสวนกาโล อะยัมพัทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนาคาขาจวายพระบาทเจ้าทั้งสามพระองค์พระอิศวร ยาผู้ทรงโคอุสุภราริทิงร้อน ข้าจะไหว้พระนารายณ์ทั้งสี่กรผู้ที่ทรงครุฑที่หาวเหินจรทั่วจรจบมาจากลา ว
หนังตะลุงมาจากระยองนี้
คุณครูเจ้าเอ๋ยบายนะมาจะบังเวียนแต่ลวนกงเกวียนจับระบำทำเป็นกง
ระยอง ไม่ต้องตีมาแล้ว ใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อทิมวัดละหาร
อุ้งครกยกสากวางลงตีนถีบซ้อนกุ้งปากก็ขาบเอาท่านพระเพลิ
หลวงพ่อทิมวัด ละหารไร่วะ หลวงพ่อทิมอะ ใช่ไหมวัดละหารไร่ใช่ไหม
งแด ง
วัดหลวงพ่อทิมวัดอะไร เฮ้ยหลวงพ่อทิมวัดอะไร
หาวสายเหยียบดาปากขาบคมแหวนจิกตีกระบี่แทงแปลงสายออกมาเรียงรายแปลงซ้อนลมตายอาเพ
หลวงพ่อทิม หลวงพ่อทิมระยอง วัดละหารไร่ มึงไปซื้อที่อยู่ไหมเหรอ
ศ ก็กลับหายกลับกลายเป็นเท้าของคนทยอ
ฮะ ใช่ไหม เมื่อก่อนไปซื้อที่ไหนหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้ชาติ
บางคนอย่าทั้งหลาย
ไม่ใช่ไอ้หนุ่มไอ้ชาติที่ไปซื้อบ้าน
ปีผาดปีชะไหนเสร็จแล้วจะว่าให้ทั้งคุณครู
ที่อะไร
ลอ
สมัยนั้นไอ้หนุ่มไอ้ชาติไปซื้อที่อยู่บ้านค่าย
ยกพระหัตถ์บัตรีจับเดิมเริ่มหาหนังเขามาปักเป็นรูปพระรามพระรามาเจ้าสีดาเอ
พ่อจังหวัด พ่อจังหวัดรำคาญกลับแล้ว
๋ย อันเฝ้าแฝงพระผู้ทรงแรงว่างมาจะเริ่มไม่วนวัน เบื้องซ้ายก็จะว่าให้ทศกัณฐ์เบื้องขวาทรงทางก็จะว่าพระมัจจกรี
จะฟังเขาว่าคาถา
และเบื้องกลางก็จะไหว้ครูพระฤาษี
เบิกโลง ที่ไปยืนฟังดูว่าเขามีเบิกโลง
ครับ
เฮ้ย
เมื่อองค์พระฤาษี ได้ทำการสวดมนต์ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาเรียกว่า สมัยก่อนเขาเรียกว่าเริ่มเขาจะปลูกโลงล่างพิธีเขาต้องมีพิธีเบิกโลง
ให้รับรู้มาร่วมกันรับชมหนังตะลุง
เราก็จะต้องฟังเรื่องโบราณโบราณ
หลังจากนั้นองค์พระฤาษีก็ได้เข้าประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกศิษย์ทั้งสอง ซึ่งเบื้องซ้าย ก็คือ เจ้าชายอินทรชิต ราชโอรสของท้าวทศกัณฐ์กับพระนางมโทแห่งกรุงลงกา
เอามอเตอร์ไซค์เอาเลขอะไร
และเบื้องขวา ก็คือพระลักษณ์ พระศรีอนุชาของพระรามและเป็นราชโอรสของท้าวทศรถ
รถมอเตอร์ไซค์กลุ่มใหญ่เลยนะครับที่จอดหน้า
และพระนางสมุชาเทวี
ตรงหน้าเต็นท์นี่แหละที่รถออกเนี่ยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์เยอะหลายคันช่วยขยับรถหน่อย ของใครก็มากก็ไม่รู้ล่ะ ไม่ต้องดูทะเบียน เป็นแก๊งเลยลงมาแล้วช่วยกันขยับไปดูหนังตะลุงอยู่หรือเปล่า เขาเจ้าของมอเตอร์ไซค์นะ ช่วยกันขยับขยื่นหน่อยมันได้รถพระจะออกไปได้ โยมที่จอดไว้อะลองดูลาดราวดู ว่าโยมจอดไว้แถวที่รถพระจะออกไหม ถ้าใช่ก็ช่วยกันขยับหน่อย รถพระท่านจะได้กลับอารามของท่านอุตส่าห์เมตตามา
เมื่อองค์พระฤาษีได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับอินทรชิตและพระลักษณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ร่วม พระราชทานเพลิงในวันนี้ตั้งแต่บ่าย มาจนถึงเวลา
ด้วยความหนุ่มแน่นของศิษย์ทั้งสอง
นี้แล้วก็สมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนา
จึงได้เข้าประลองวิชากัน ซึ่งในฉากนี้
ในความเมตตาของบรรดาท่านทั้งหลายด้วย
นะฮะ ของในเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์
ที
เขาเรียกว่า ตอนยก่รบ
เมตตาวัดตุ๊กตา พร้อมกับคณะกรรมการที่จัดงานในคราวนี้ ภูมิใจครับที่บรรดาท่านทั้งหลายบรรดาญาติโยมที่ มีโอกาสมาร่วม งาน